เอ๊ะ คือมาหน่อยแต่สาว ถามแม่นบ่ <laughs> เห็ดบ่ออกแม่นบ่ จริงๆน่ะ เห็ดมันออกเยอะทุกคน แต่ เอามันหล่น มันหล่น มันหล่น แต่เรายังไม่เก็บทุกคน เพราะว่า เราเอามาเฉพาะแค่พอกินทุกคนค่ะ แล้วทีนี้เราก็ตัดขามาเรียบร้อยแล้วแหละ เราตัดแต่งมาเรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้มันตัดแต่งไม่สวยทุกคนค่ะ เราก็เลยหาอะไรมานั่งคุยกับเพื่อนๆสักนิดนะคะ ทุกคนจ๋า โอ้ ไก่แท้เร็วเห็นกันบ่ <laughs> นี่จ้ะ เห็ดดอก หน้านี่นะบ่งามจักเม็ดพี่น้องเอ๋ย บ่งาม บ่แม่นหยังเด้ เห็นนะ ฝนตกแล้วมันบ่ แล้วบัดนี้มันก็มาแล้ง แล้งเสร็จแล้วพี่น้องจ๋า ฝนมานกก็เลยไปเบิ่งเบิ่งดู มันก็เลยเป็นดอกสิ ปกติป่าที่เราไปเก็บเนี่ย ดอกใหญ่ใหญ่ เคยเห็นมันบ่หลายๆปีที่ผ่านมานะคะเนาะ แต่ปีนี้เดี๋ยวเอาคลิปมาลงให้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปมาลงให้ดู แต่ปีนี้มีแต่สังซี่แหละ มันบ่งามปานใด เอามากินจ้ะ เอามากิน อันนี้เอามากินเอง ปกติกินก็บ่กินหลายดอกพี่น้องจ้ะ กินเล็กๆน้อยๆ แล้วขึ้นไปเก็บนะ โอ้ย ยอดเขาพุ่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปเด้อ อยู่บนยอดเขาเลย อันนี้ ป่านี้ป่าประจำ ป่าข้างทาง ฝนตกใส่พี่น้องจ๋า ดอก ก็เลยอันว่าจักหน่อยให้มันแบบว่า ให้มันโป่งสักหน่อยนะ แล้วเราค่อยอันนี้ เราค่อยไปเอามันใหม่ ถามว่าดอกเป็นจั่งใดนี่ อันใหญ่ก็มีค่ะ อันน้อยก็ยัง แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะทุกคนค่ะ ได้เห็ดอันนี้มาพร้อม เห็ดอันนี้ก็เบิ่งดูพี่น้องจ๋า จะมันหน้าแตกเบิด เห็ดอัน เขาเรียกเห็ดอะไรก็ เนี่ย เห็ดหนังแกะ ปกติมันสิเป็นสีขาว ป่านี่นะ แดด 38 องศา 39 องศา 37 องศาอยู่ 2 อาทิตย์ ไปแอดแลด หน้าเห็ดก็ได้ นะคะ เห็ดเรา เดี๋ยวไปเอาคลิปมาให้ดูนะคะทุกคนค่ะ มีคลิปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีเวลาได้ตัดต่อนะจ๊ะเนาะ มาไลฟ์ยามนี้ก็บ่ทันพี่น้องเฮาดอก พี่น้องเฮาก็คือสิหลับแล้วนะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวก็มาดูย้อนหลังใช่ไหม <laughs> นะคะ เห็ดออก ช่วงนี้น่าจะดีแล้วแหละ เพราะว่า 2 วันที่แล้วตกทั้งวันทั้ง ไม่ทั้งวันสิ ตกกลางคืนทั้ง 2 คืนติดกันเลยค่ะ ก็จะได้เห็ดแล้วเนาะ แต่ว่าจะเก็บให้น้องสาวค่ะทุกคนค่ะ อีกประมาณน้องก็สิมาอาทิตย์หน้า น้องสาวสิมาจากเดนมาร์กมาหาเอื้อย สิเก็บให้น้องสาวไปทางพุ้นนะคะ ทางพุ้นเพิ่นก็หลายอยู่คือกัน แต่ว่าเขานาบ่มีเวลาไปเก็บ เห็นเอื้อยมาเก็บเห็ดก็เลยสิเก็บให้คือกันละพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิมีคลิปเก็บเห็ดกับน้องสาวให้เบิ่งนะคะเนาะ ผู้สาวเดนมาร์กหนีทะเลมาหาภูเขา เราน่ะอยากสิไปหาทะเลเกือบตายพี่น้องเอ้ย ภูเขาทะเลแบบ บ้านเขาอุดมสมบูรณ์แฮง สิไปกินหอย หอยอะไรนะ หอยนางรม เนาะ จะไปกินหอยนางรม ดูดอกเห็ดบ่งามเลย ใหม่ มันแห้ง แห้งแฮงจ้ะ มันอยากขึ้นแฮงแฮง อันดอกขึ้นตะมุตะมิส่ำเนี่ยนกก็บ่เอาหลายเด้ เพราะว่าเป็นหยัง อัน เขาสิดอกใหญ่แฮงพี่น้องจ๋า ถ่าก่อน ถ่าจักอาทิตย์สองอาทิตย์ สิได้เบิ่งเห็ดดอกงาม ช่วงนี้ก็เบิ่งไปก่อนนะคะ อันนี้เอามาอันผัดเนย เอามาหน่อยเดียวค่ะ เอามาจากครึ่งกิโลได้ 7 ขีดได้ประมาณนั้นนะคะ พุ้นเด้ บัดแม่ค้าบ่ได้กะเอาถูกแม่นปั๊บบ่ แวะไปกับเด็กๆ ออกจากสวนผักก็ขึ้นไป สวนผักก็บ่มีหรอกพี่น้องจ๋า ไปนั่งเนี่ยประมาณนี้ล่ะ จักหน่อยก็สิออกไปนั่งเล่นอยู่สวนผักคือเก่า เพราะว่าอัน ไปนั่งเหมือนว่าเป็นการผ่อนคลายตอนเย็นเนาะ บ้านเราก็สิออก ถ้าเป็นบ้านเราก็สิออกไปโซเลกันย่างเล่นนำละข้างบ้าน อันนี้บ่มี เพิ่นบ่แม่นธรรมเนียมคือเฮาแหมอยู่นี่ ก็สิประมาณว่าออกไป เฮาก็สิอยู่บ้านเพิ่น อยู่บ้านไผบ้านมันนะจ๊ะเนาะ อยู่นี่ เนี่ยค่ะ ตัดขาเห็ดทุกคน ไม่มีอะไรมากนะคะ เห็ดเอามานิดเดียว จริงๆก็ตัดมาจากข้างนั้นแหละ ทำความสะอาดมาจากหลักป่าแล้วทุกคน แต่อันไหนที่มันฟ้าวๆ เราก็บ่ได้เอา ทำดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเราก็ไปคืนป่าเหมือนเดิมค่ะ อยู่นี่เพิ่นให้เก็บมื้อละ 2 โล เจ้าไป 10 คนเจ้าค่อยสิได้ เจ้าไปห้าคนเจ้าค่อยสิได้ 10 โล <laughs> สอนทางอื่นเนาะ เพิ่นได้เก็บหลาย แต่ว่ากับเห็ดเพิ่นคือสิหลายพี่น้องคะ เราอยู่ในเขตอุทยานนะคะ ทำตามกฎบ้านเมืองเขาดีที่สุด แต่มันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนักหนาทุกคนเออ ยามที่แรกสะออน สะออนเห็ดนะ อยู่โดนไปโดนมาบ่สะออนแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็เก็บป่า ป่าก็สิเป็นป่าข้างทาง คือแบบว่ามันเป็นชันๆจั่งซี้เนาะ เราก็สิปีนขึ้นไปเอาข้างหลัง แล้วเราก็ลงมาประมาณนั้นจ้ะ มันบ่มีดอกเป็นเปียนยอดเตี้ย อันนี้ไข่มุกกะ จ๋าเอ้ย เห็ดไข่มุกอยากสิออก อยากสิออก แต่ว่าหนอนกินขาแหมพี่น้องจ๋า มันแห้ง มาไลฟ์สดทักทายพี่น้องเฮา บ่ได้มาจักเทื่อทางยูทูบเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่พี่น้องทางยูทูบเฮาน่ารัก น่ารัก ช่วงนี้ทันได้ขึ้นไปดีปานใด ทางใดเพิ่นออกหลาย ทางสวีเดนนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็สิออกหลายแหน่แล้วล่ะทางนั้น ป่าเพิ่นมันเรียบ พี่น้องจ๋า เบิ่งป่าบ้านนกดู เหลียวเบิ่งดูพุ้น เห็นบ่ มันเป็นตาปีนบ่ ถ้าบ่หน้าร้อนปานใดพี่น้องเอ้ย ปีนี้หัวเข่าบ่ดีปานใด ได้กล้ามขากล้ามดากพู้นเด้ปีนเขาหาเห็ดนี่แต่ว่าถือเป็นการออกกำลังกายเด้อจากคุณหน้าหนาวใช่ไหมคุณไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมคะ คุณนั่งหอบแฮกๆใช่ไหมแบบว่าหน้าหนาวนะมันบ่ค่อยได้เฮ็ดหยังเนาะ เล่นกีฬาก็เล่นแต่สำบายๆ ไปปีนเขาในหน้าร้อน ทุกอย่างหายหมดค่ะ คุณสิหอบปานใดคุณก็หายหมดเห็นบ่เฮ็ดคราวเดียวก็แล้วพี่น้องจ๋าเห็นไหม <laughs> เก็บเห็ดเจ้าลาย เนี่ยโดน นกเนี่ย จะได้หน่วยจั่งซี้ เออก็ดีแท้ โอ้แต่ละเที่ยขนมาเทื่อละ5โล10โลพี่น้องจ๋า พี่สาวทางเยอรมันเพิ่นมาหาขนให้เพิ่นเนาะ บัดเนี้ยเจ้าของเมื่อยตัด เมื่อยทำความสะอาด อันนี้เก็บแต่พอกิน ดอกเท่านี้กำลังซามกินเด้อถ้าเอาไปขายน่ะเขาสิญาดกันพู้นเด้พี่น้องดอกส่ำนี้ ดอกบานๆอั่นก็สิมีบางคนมันก็สิกินอยู่ดอกจ้ะแต่ว่า ถ้าคนที่เขากินเห็ดจริงๆน่ะเขาจะชอบดอกเล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋ม มันจะน่ารักไหม เห็นไหม น่ารักน่ารัก อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่มุกเห็ดไข่มุกทำแบบไหนเห็ดไข่มุกก็จะมาลอกแบบนี้ ก็จะเป็นตากิน ลอกออกง่ายง่ายพี่น้องจ๋า ขอบดอกสักนิดนึงแล้วก็ลอกออกลอกออก เห็นบ่ ขาวน่ากินเลยนะเอ้าลอกบ่เบิดอยู่ หันหลังใส่หันหน้าใส่กล้องซั่นล่ะนะคะ ขาวน่ากินเลยนะเห็ดไข่มุกเวลาลอกแบบนี้แล้ว แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่รู้จักเพิ่นก็บ่เป็นตาเก็บดอกจ้าเห็ดไข่มุกอันตราย แต่ว่านกว่าบ่อันตรายถ้าเบิ่งเป็นแล้วน่ะ เน้นสีชมพูไว้เลยบ่ขาบ่มีปอกเน้นสีชมพู นะคะถ้า มันสิมีสีออกดำๆคือกันมันสิเป็นคล้ายๆเห็ดระโงกบ่เห็ดระโงกหยังเขาเรียกเห็ดอีกชนิดหนึ่งจำชื่อบ่ได้ภาษาอังกฤษนั้น มันคล้ายกันมันจะมีเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำบนหัวนะเห็ดไข่มุกนะเน้นสีชมพู ก็พอเห็ดพิษมันก็สิมีอีกแบบมันต่างกันหลายอยู่เห็ดพิษก็ได้ ถ้าใครเบิ่งเป็นแล้วนะคะเนาะแต่ว่าก็มือใหม่ที่มาอยู่ใหม่ๆก็ระวังนะคะเนาะเพราะบางทีนั้น พลาดดอกเดียวอันตรายทุกคนคือปัญหาเนี่ยก็พลาดดอกเดียวกันนี่แหละค่ะ แต่ถ้า ดูเป็นแล้วมันก็บ่ใช่ปัญหา นี่ก็สิเป็นเห็ดหนังแกหนังไก่อันนี้ผัดแซ่บ โหระพาอยู่ในสวนกำลังงามพี่น้องเอ้อ ต้มจัก15นาที ถ้าว่าต้มมันสิเป็นขมๆเฝื่อนๆนะอันนี้ ถ้าต้มออกแล้วนั้นผัดโอ๊ยแกงใส่กะทิหมูสามชั้นแฮ่งแซ่บคล้ายๆเห็ดฉุดภาคใต้อะ เราเคยอยู่ภาคใต้เราเคยเจออยู่คล้ายๆเห็ดฉุดทั้งนั้นแหละ เนี่ย นะคะ นารีเห็ด ช่วงนี้นาทีเห็ด อันเห็ดเผิ่งหวานตั้งแต่ปีที่แล้วบ่ทันได้เบิดอยู่ในตู้เย็น <laughs> นี่ค่ะ ได้มาไม่เยอะ นิดเดียว เอานิดเดียวค่ะ วันนี้เอานิดเดียว เอาแค่พอกิน เดี๋ยวคลิปมาให้ดูนะคะเนาะ เดี๋ยวคลิปตามมานะคะ ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย